สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เฮียอยู่มาบุญครองนะฮะ ก็วันนี้เดี๋ยวเฮียจะพามากินสลัด ตอนนี้เฮียขึ้นมา ชั้น 6 ชั้น 7มาบุญครองนะฮะ ก็ ร้านที่จะมากินอยู่ข้างล่างนี่แหละ ก็อันนี้เฮียอยู่หน้าร้านซิสเลอร์นะฮะ ซิสเลอร์นี่เขามี โปรโมชั่นสลัดตอนเนี้ย ก็ เดี๋ยวดูรายละเอียดกันก่อน อันนี้ ต้องเป็นสมาชิกนะฮะ ก็ เขียนสมัครผ่านไลน์มาแล้ว ก็จะได้ราคาพิเศษ ก็หลังจากเข้าไปในเมนูของร้านแล้วนะฮะ ก็เข้าไปกดรับคูปอง ตอนนี้ก็เฮียกำลังจะสั่งออเดอร์นะฮะ ก็ไปสลัดบาร์ ก็กดใช้คูปองอีกทีนึง อันนี้น้องก็มาสแกน QR code นะฮะ ว่าเรารับคูปองแล้ว อันนี้ก็เป็นสลัดบาร์ของซิสเลอร์นะฮะ ก็ดูความน่ากินของเขา ก็เดี๋ยวจะถ่ายผ่านๆให้ดูก่อนก็แล้วกันเนาะอันนี้ว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นพวกผักนะฮะ ผักต่างๆ ก็มีน้ำสลัดแบบต่างๆ ถ้าเฮียชอบนะเฮียชอบแบบนี้
ทำงานแบบทำงานอะไรนะ work from home เอา
อันนี้ก็เป็นพวก สลัดที่เขาผสมให้บางส่วน มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีกินแบบของเฮียกันว่าเวลาเฮียกินสลัดที่นี่ ทำยังไงบ้าง ก็ มาเลือกให้ดู ส่วนนี้เป็นของหวานนะฮะ เดี๋ยวไปดูด้านข้างก่อนอันนี้ทีเด็ดเฮียชอบ นี่จะเป็นพวกครีมซุปต่างๆนะฮะ โดยเฉพาะ ซุปครีมเห็ดเนี่ยที่เฮียชอบมาก ก็มีพวก แครกเกอร์ขนมปังข้าวเกรียบอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นสลัดนะฮะ มีข้าวโพดมีอะไร อันนี้มีชีสด้วย เห็นเนาะ อันนี้จะเป็นผลไม้นะฮะ ก็มีแตงโมแคนตาลูป ก็แก้วมังกร แคนตาลูปนะฮะ อันนี้ก็สาลี มาเดี๋ยวเฮียตักแล้วเดี๋ยวมาคุยกัน โอเคมาละ อันนี้เฮียมาวันธรรมดานะฮะก็ จะมีโปรโมชั่นของทาง Sizzler เขา ก็มาดูกันเนาะวันนี้มีอะไรบ้าง อันแรกที่เป็นสปาเกตตี้นะฮะ ก็ อันนี้ก็เป็นสลัด ส่วนนี้เป็นแบบสลัด mix นะฮะ ทางร้านเขาทำให้ อันนี้ก็จะเป็นสลัดรวมด้านบนนั้นเป็นชีสนะฮะ สิ่งที่เฮียมาโดยตรงเลยคืออันนี้นะฮะ ซุป เห็ดนะฮะ ก็ได้ขนมปังมา แล้วก็อันนี้เป็นผลไม้ ดูเนาะน่ากินไหม โอเคมาแล้วนะฮะ ก็อันนี้เป็นสลัดบาร์ของ Sizzler นะฮะ วันนี้มาเฮียมาวันธรรมดา แล้วก็ สมัครสมาชิกมาในไลน์ ก็จะได้ส่วนลดพิเศษนะฮะ ได้หมดที่เลย เยอะไหม มากินทีละอย่าง เดี๋ยวเฮียขออันนี้ก่อน เป็นสิ่งที่เฮียมากินโดยตรงแล้วเฮียก็ชอบมาก อันนี้นะฮะ เป็น ซุปเผ็ด Sizzler มา จริงเฮียมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะ ซุปเผ็ด โอ้โห ซุปเผ็ด Sizzler นี่เป็นอะไรที่บอกเลยว่าอร่อยมาก เนี่ย ครีมซอสก็แบบจะแบบนุ่มๆ ยิ่งกินขนมปังกรอบนะโอ้โห สุดเลย เนี่ย เขามีเบคอนกรอบให้มาด้วย มาโรยใส่นะโห สุดอ่ะ ก็วิธีสมัครนะฮะ เข้าไปในไลน์นะ แล้วเข้าไปที่ Sizzler แล้วก็ เขาจะให้ QR code มา แล้วก็ เข้าไปสมัคร เป็นสมาชิกก่อนนะ เพราะว่ามาถึงหน้าร้านแล้วจะได้ไม่ต้องยุ่ง เสร็จแล้วก็พอมาเจอน้องเขาใช่ไหม แล้วก็ เปิด ที่เราสมัครไว้อะมันก็จะมีให้สิทธิ์ให้รับสิทธิ์ แล้วกดรับสิทธิ์ ว่าสลัดบาร์ แต่นี้ไม่บวกเครื่องดื่มนะ แล้วก็ยังไม่บวกค่าบริการนะ เอาขนมปังกรอบนะ มาใส่ลงไปในซุปนะ โคตรฟิน จบเป็นหนึ่งอย่าง มา นี่มาสลัดบ้าง สลัดของที่เนี่ยก็ เทียบได้กับโรงแรมดีๆเลยนะ ถามว่าเทียบได้ยังไง นี่นะ เขามีชีสให้ด้วย มา น้ำสลัดก็มีให้เลือกหลายแบบนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะกินแบบเป็น น้ำ สลัดงาก่อน ปังมาใส่หน่อยนะ ระหว่างกินก็เล่าอะไรให้ฟัง ตอนนี้ ในช่องของเฮียนะฮะ ก็ คนที่เข้ามาดู เป็นกลุ่มใหญ่เลยตอนนี้ก็เป็นคนที่ สูงอายุนะฮะ อันดับหนึ่งในตอนนี้คือคนที่อายุ 65 ปีขึ้นไป มากสุดในช่องเลยนะฮะตอนนี้ กว่า 30% แล้วก็คนที่อายุ 50 กว่า ก็อีก 20 กว่าเกือบ 30 นั้นถ้านับตั้งอายุ 50 ขึ้นไปถึง 70 นะฮะ ก็ตอนนี้ เป็นสมาชิกดูช่องเฮีย กว่า 70% ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะ ก็ถือว่าเฮียมาเที่ยว ให้ดูกันแล้วกัน บางคนที่ไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนอ่ะ ก็ เหมือนเฮียพาไปเที่ยวอ่ะ เนาะ อันนี้มาต่อสปาเกตตี้นะฮะ อันนี้เป็นเส้นพาสต้า ก็เฮียมาใส่เป็นซอสของเขาเป็นซอสแบบ <coughs> เขาเรียก ซอสทูน่า ก็คือ ซอสครีมทูน่านั่นแหละมาใส่ แล้วก็ เอามาโรยด้วยเบคอนกรอบ โอ้โห โคตรอร่อยเลย อันนี้เป็นสลัดแบบเขา mix มาให้นะฮะ คือเป็นสลัดรวมแล้วผสมนู่นผสมนี่ ที่เฮียตักจานนี้มาเพราะว่า สิ่งนี้นะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าส้ม เขาใช้แบบ ส้มกระป๋องเนี่ย ให้กินนะ แกะเม็ดแกะไส้แกะเปลือก <coughs> แกะทุกอย่างหมดแล้ว อร่อย นี่สลัด mix นี่ อันนี้นี่สลัด mix นี่เขามีใส่ไก่ด้วยนะฮะ ราดซอสกันหน่อย อันนี้เอาน้ำสลัดแบบธรรมดามาใส่นะ โปรโมชั่นอันนี้ ต้องมาวันธรรมดานะฮะจันทร์ถึงศุกร์ เราอย่าลืมอ่ะที่บอก ต้องสมัครสมาชิกเข้ามาด้วย ไม่มีอะไรเข้าไปในไลน์สแกน QR code เขาอะ แต่อย่าเพิ่งกดรับสิทธิ์นะ มากดรับสิทธิ์ที่ร้านเขา จานที่สี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ที่เหลือรวมๆมาที่ยังไม่ได้ตักเมื่อกี้ก็ ทำนั่งกินเล่นๆอันนี้มีข้าวโพด มีไข่นกกระทาแล้วก็ มีฟักทองย่าง มีถั่วลันเตา ก็ กินให้ครบเลยนะ ทั้งเชลฟ์เลย ก็จะใส่ชีสมาด้วยอันนี้ ก็เป็นมอสซาเรลล่าชีสนะฮะ ใช้ถั่วและญี่ปุ่นมา โอเคเนาะ ก็ อิ่มละ ไปจ่ายตังค์ละ อ่ะอิ่มละ <coughs> ดูจากหน้าบิลที่ต้องจ่ายแล้วก็อยู่ที่100 กว่าบาทนะฮะ ประมาณ198 บาท มา ชำระเงินให้น้องเขาก่อน น้องคนนี้อยู่สาขามาบุญครองแนะนำดีมากเลยนะฮะ น้องน่ารักด้วยเนี่ย
ทั้งหมด 198 บาทค่ะ
โอ้198 บาท อิ่มจุกเลยเนี่ย ไป อิ่มละ ทำไร กลับบ้านสิ <laughs> ก็ขอบคุณที่เข้ามาดู จนจบตรงนี้นะฮะ เจอคลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย